ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ຊ່ອງ YouTube ລຸງຫຍຸຍພາໄປພາເລາະ สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งพายุเข้าเนาะ ฝนตกแต่แลงวานนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็ยังตกจนมาฮอดแลงมื้อนี้เนาะ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แต่ว่าก็มีลมพัดผ่านบ่แฮงปานใดเนาะ มีเม็ดฝนโปรยห่ำอย่างสดชื่นเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวงามอุ่มทุ่มเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ลุงหยุยก็มีโอกาสได้มาบ่อนแคมของเนาะ แคมของบ่อนสวนอาณาสาธารณะหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งสวนสาธารณะคันธบุรีเนาะ ลุงหยุยก็เลยอานามีโอกาสได้ถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้ออานาตอนแลงเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณห้าหกโมงเนาะ หกโมงปลายหรือว่าสิบ สิบแปดโมงปลายเนาะ น้ำของก็เริ่มขึ้นแล้ว ถึงว่าท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้เนาะ ระวังเด้อ ย่านน้ำท่วมเด้อ เกียมเหือเกียมแพไว้ ผู้อยู่แคมของแคมเซกับแคมห้วยกันเนาะ เพื่อป้องกันบ่ให้น้ำป่าไหลหลาก หรือว่าน้ำพัดสัตว์สาวสิ่งของพวกเฮาหั้นแหละ ที่เลี้ยงไว้ในเฮือนในซานเนาะ ถ้าว่าน้ำพัดไปแล้วเพื่อสิได้กลับคืนมาอีกตัวหนึ่งก็บ่แม่นง่ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอฝากมานำท่านผู้ชมทุกคนเด้อ ป้องกันพายุ แล้วนี่ก็เป็นมื้อที่หนึ่งที่ลมพัดเนาะ ที่พายุเข้ามาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยฝนตกเนาะ ถือว่าสวนสาธารณะอาณาคันธบุรีเฮานี่บ่มีบ่มีผู้คนลงมาเนาะ มีแต่สายลมเม็ดฝนเนาะ เม็ดฝนสายลมที่พัดผ่านเนาะ ได้อาณาอยู่กับลุงหยุยพาไปพาเลาะนี้เนาะ แต่เก่าคันบ่มีฝนนี่ถือว่าประชาชนน้อยใหญ่เนาะ ทุกคนก็ได้มาออกกำลังกายอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเข้าพรรษาแน่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เข้าพรรษาเนี่ยได้มื้อนี้ได้เนาะ ฝนโหยห่ำท่านผู้ชมสิให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งวิวสวยๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่วิวของพวกเฮาต้องได้กั้งคันห่มเนาะ โอ้ฝนตกอะกล้องเปียกแล้วโอ้ลมมาแล้วลมมาแล้ว บรรยากาศก็ประมาณส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มีลมพัดผ่านต้นไม้ใบหญ้า แต่ว่า ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้อง ประชาชนเฮาผู้อยู่ใกล้แคมเซแคมห้วยกันเนาะ ให้ระมัดระวังในการย้านน้ำป่าไหลหลากย้านอันน่ะน้ำท่วมเนาะ กะเตรียมเรือแพไว้ กะเตรียมย้ายไปอยู่ที่สูงเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ฝนตกแห้งเนาะก็บ่แห้งเนาะตกเย็นฝนตกเย็นเนาะ ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ <laughs> ถ่ายคลิปให้เพื่อเตือน ให้พี่น้องมีสติเนาะอ่าโชคดี
ถ่ายเมีย มื้อนี้ผู้ขานางเกดมณีแสงขอขอบคุณ ที่แม่ ผู้สุขสุขคนหงยามมื้อเช้านี้ด้วยจิตใจใสศรัทธาเลื่อมใสใน เด้อเพิ่นมาปล่อยโปรดสัตว์ปล่อยเขียนปล่อยเต่าขอให้เจ้าที่ เจ้า เต็มจอ ความรักษาในที่ตอนนี้ขอให้ <laughs> โอ้ ให้เป็นสิริมงคลของผู้ขานี้